สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านเอาเรื่องนะครับซึ่งเขียนโดยประกาศหอม ให้ชื่อว่าพักป่วยพักโทษ เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้ครับ แจ่มแจ้งกันไปเลย ทีเดียวนะครับ นายกเศรษฐาเนี่ยการันตีด้วยตนเองว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร ถูกพักโทษอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ แต่พอฟังเหตุผลประกอบของนายกแล้วมารู้สึกตังหงิดตังหงิดยังไงก็พิกลเพราะว่ายกย่องนักโทษเด็ดขาดชายรายนี้เนี่ย ราวกับเป็นรัฐบุรุษเลยนะครับ เศรษฐาบอกว่าอย่างนี้ครับ ท่านทักษิณเคยเป็นนายกรัฐมนตรีมาหลายปี และเป็นคนที่มีประโยชน์กับประเทศชาติและทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติมาอย่างยาวนาน เป็นนายกรัฐมนตรีที่ได้รับความนิยมชมชอบอย่างสูงที่สุดท่านหนึ่งในประวัติศาสตร์ของการเมืองไทย และความจริงเมื่อท่านออกมาแล้วเนี่ยก็เป็นประชาชนธรรมดาคนหนึ่ง เรื่องในอดีตก็ถือว่าเป็นเรื่องในอดีตไป และได้เข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายเรียบร้อยแล้ว ท่านเองก็มีลูกมีหลานลูกสาวคนเล็กก็เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย และผมเชื่อว่าท่านจะมีคำแนะนำดีๆที่จะให้เป็นแนวทางที่เป็นประโยชน์ ผมเชื่อว่าลูกก็จะนำมาใช้ประโยชน์ในการบริหารประเทศได้ ปัจจุบันเนี่ยท่านมีหลานเจ็ดคนนะครับ ในฐานะที่ผมก็เป็นพ่อคนเหมือนกัน ผมเข้าใจความรักคุณปู่หรือคุณตาที่มีให้กับลูกหลานก็ถือเป็นสิทธิ์ของท่านยืนยันว่าตามระเบียบของกรมราชทัณฑ์ทุกอย่าง คำพูดของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่าเศรษฐาทวีสินแบบนี้เนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะวิพากษ์วิจารณ์ตรงไหนก่อนดีนะครับ เพราะว่าการปฏิบัติต่อนักโทษคดีคอร์รัปชันซึ่งคดีคอร์รัปชันเนี่ยถือเป็นอาชญากรรมอย่างร้ายแรง แต่กลับได้รับการปฏิบัติด้วยการยกย่องแล้วก็ขอให้ลืมเรื่องในอดีต มันไม่ได้อยู่ในวิสัยที่สุจริตชนจะพึงกระทำเลยนะครับไม่มีเลยนะครับ แถมยังเป็นนักโทษที่ไม่เคยติดคุกเลยแม้แต่วันเดียว แล้วกลับมาวันนี้เนี่ยกลับ ถูกพักโทษซะแล้ว อีกทั้งผู้นำประเทศออกมาการันตีคุณงามความดีทำประโยชน์ให้กับชาติบ้านเมืองมามากมายแล้วก็ได้รับความนิยมสูงสุดถามจริงๆเถอะครับ เศรษฐา เศรษฐาจำเรื่องการควบรวมพรรคการเมืองได้หรือเปล่า จำเรื่องการซื้อสสยกพรรคได้หรือเปล่า และไอ้ที่บอกว่าทำประโยชน์ต่อชาติเนี่ยเศรษฐาเคยไปดูคำพิพากษาคดีคอร์รัปชันที่ส่งโทษจำคุกมาให้ไหมครับ เคยไหมครับ อย่ามองว่าคดีคอร์รัปชันเนี่ยเป็นเรื่องเล็กนะครับ เพราะว่าการเมืองที่คดโกงมันคือการ ทำลายชาติบ้านเมือง รัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยจะมีปัญหาทันทีถ้าหากว่าให้นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรบงการไม่ว่าจะเป็นต่อหน้าหรือว่าลับหลัง คนโกงที่ควรให้อภัยคือคนโกงที่สำนึกในความผิด แม้ว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรคนนี้จะได้รับพระราชทานอภัยลดโทษเพราะยอมรับผิดในการกระทำมีความสำนึกในความผิดแต่พฤติกรรมที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย มันยังเต็มไปด้วยเล่ห์เพทุบายเพื่อจะได้ไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียวการกระทำของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรและบริวารเนี่ยไม่ได้สะท้อนถึงความสำนึกในการทำความผิดเลยแม้แต่น้อย อย่างที่บอกนั่นแหละครับการคอร์รัปชันเนี่ยมันคือความชั่วเป็นการประพฤติชั่วเป็นอาชญากรรมที่ร้ายแรง ถ้าหากว่าผู้นำประเทศหรือนักการเมืองหรือพรรคการเมืองรวมไปถึงประชาชนยังจะออกมายกย่องคนโกงแบบนี้ไม่มีทางหรอกครับที่ชาตินั้นเนี่ยจะเจริญขึ้นมาได้ มันจะติดกับกับดักคอร์รัปชันไปตลอดกาลจำได้นะครับประโยคที่บอกว่าโกงไม่เป็นไรแต่ขอให้แบ่งกัน วันนี้คนโกงเนี่ยไม่ต้องติดคุกเลยแม้แต่วันเดียวแถมยังได้รับคำสรรเสริญเยินยอ ปู่โกงและจะสอนหลานยังไงล่ะครับ เป็นเรื่องที่น่าติดตามจริงๆนะครับเอาละครับเมื่อผู้นำประเทศออกมาการันตีด้วยตัวเองว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณคือคนที่ควรจะได้รับการยกย่อง เมื่อถูกพักโทษแล้วเนี่ยจากนี้ไปนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรจะไปทำอะไรต่อ จะกลับไปบ้านจันทร์ส่องหล้าเพราะว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยเช็ดถูบ้านรอเอาไว้แล้วหรือว่าจะนอนที่โรงพยาบาลต่อไป ครั้งสุดท้ายที่โลกได้รับรู้ คือการที่นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเนี่ยป่วยหนักนะครับ ป่วยหนักถึงขั้นที่ว่าห่างจากหมอไม่ได้เลยคือวันที่แปดเดือนมกราคมวันนี้เอง วันนี้วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ผ่านไปแค่เดือนกับอีกไม่กี่วันสถานะผู้ป่วยของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเป็นยังไงครับไม่มีใครรู้จริงๆเลยนะครับ แต่ในวันที่ไม่ต้องนอนคุกเกินหนึ่งร้อยยี่สิบวัน อธิบดีกรมราชทัณฑ์กลับลงความเห็นโดยอ้างอิงการวินิจฉัยของแพทย์โรงพยาบาลตำรวจเอาไว้ดังนี้ครับ ตามที่กรมราชทัณฑ์ได้ส่งตัว นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรออกไปรักษาพยาบาลจริงๆก็ใช้คำว่านายทักษิณนะครับ ตามที่กรมราชทัณฑ์ได้ส่งตัวนายทักษิณชินวัตร ออกไปรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลภายนอก ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยพบว่านายทักษิณมีโรคประจำตัวหลายโรคที่อยู่ระหว่างการรักษาติดตามอาการโดยโรคที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษและเนื่องจากทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ยังขาดเครื่องมือทางการแพทย์ที่มีศักยภาพ แพทย์จึงมีความเห็นว่าเพื่อป้องกันความเสี่ยงอันตรายที่อาจจะส่งผลต่อชีวิต เห็นควรส่งตัวไปโรงพยาบาลตำรวจที่มีความพร้อมมีเครื่องมือทางการแพทย์ที่มีศักยภาพสูงกว่าโดยแนวปฏิบัติกรณีมีผู้ป่วยที่ต้องเฝ้าระวังและยังคงรักษาตัวอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันนั้น กรมราชทัณฑ์ขอเรียนว่าขณะนี้นายทักษิณชินวัตรได้ออกไปรับการรักษาตัวยังโรงพยาบาลตำรวจเกินระยะเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบวัน โดยเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครได้ประสานไปยังโรงพยาบาลตำรวจเพื่อรับทราบถึงอาการป่วยของนายทักษิณ แพทย์ได้รายงานอาการเจ็บป่วยในหลายประการที่ต้องเฝ้าระวังโดยแจ้งความเห็นว่าผู้ป่วยอยู่ระหว่างการรักษาของแพทย์เฉพาะทางและต้องดูแลอย่างใกล้ชิดถึงอาการป่วยเพื่อให้พ้นจากสภาวะอันตรายแก่ชีวิต อธิบดีกรมราชทัณฑ์ ได้พิจารณาจากความเห็นของแพทย์ผู้ทำการรักษาที่พิจารณาแล้ว มีความเห็นว่ายังต้องดูแลรักษาอย่างใกล้ชิดประกอบกับเอกสารหลักฐานอื่นที่เกี่ยวข้องซึ่งมีความครบถ้วนตามกฎหมาย จึงพิจารณาเห็นชอบเมื่อวันที่แปดเดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้นายทักษิณอยู่รักษาตัวต่ออย่างโรงพยาบาลตำรวจ เนื่องจากยังคงมีอาการเจ็บป่วยที่ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดโดยแพทย์ผู้ทำการรักษาเฉพาะทาง และหากเกิดภาวะแทรกซ้อนหรืออาการที่อาจเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตจะได้ดำเนินการรักษาอย่างทันท่วงที นี่แหละครับ สารจากกรมราชทัณฑ์ สรุปความแล้วเนี่ยคือเมื่อเดือนที่แล้ว นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรยังไม่พ้นภาวะอันตรายถึงแก่ชีวิตนะครับต้องอยู่ใกล้ชิดกับหมอเท่านั้นถึงจะรักษาได้อย่างทันท่วงที สงสัยครับ สงสัยว่าในโลกใบนี้เนี่ยมันมีโรคอะไรบ้างล่ะครับที่ผู้ป่วยอาการหนักแล้วห่างหมอไม่ได้เลยตั้งแต่วันแรกที่รู้ว่าตัวเองเนี่ยต้องไปนอนในคุกมีแหละครับ และพอถึงกำหนดวันที่จะได้รับการพักโทษเนี่ยนะครับ กลับไม่ต้องการหมออีกต่อไปแล้วแถมอาการป่วยเนี่ยยังพักได้ด้วยนะครับพักป่วยเอาไว้ก่อน ถ้าเกิดโรคแบบนี้มันมีจริงอยู่ในโลกใบนี้เนี่ยมันก็น่าค้นคว้าน่าวิจัยเป็นอย่างยิ่งนะครับเพื่อจะเจอวัคซีนปราบโกงเขาบ้างแต่เอาเถอะครับถ้าหากว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรคนนี้ จะย้ายออกจากวิมานชั้นสิบสี่เพื่อไปเลี้ยงหลานเจ็ดคนที่บ้านจันทร์สองล่าเนี่ย ก็ขออวยพรให้รอดพ้นจากขีดอันตรายก็แล้วกันนะครับ ก็อยู่ที่ครอบครัวชินวัตรนั่นแหละครับว่าจะกล้าพานักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเนี่ยขึ้นรถพยาบาลที่มีหมอมีพยาบาลมีอุปกรณ์ช่วยชีวิตพร้อมที่จะกลับบ้านจันทร์สองล่าหรือเปล่า เพราะว่าเดือนที่แล้วในกรมราชทัณฑ์ยังกลัวเลยนะครับว่าถ้าหากเกิดภาวะแทรกซ้อนหรือว่าอาการที่อาจจะเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรอาจจะไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีเว้นเสียแต่ว่าทำบ้านจันทร์สองล่าเนี่ยให้เป็นโรงพยาบาลที่มีหมอเฝ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดลำบากนักเนี่ยก็นอนห้อง วี ไอ พี สี่เหลี่ยมชั้นสิบสี่ต่อไปนะครับเลี้ยงหลานเจ็ดคนเนี่ยมันเหนื่อยนะครับกลับบ้านจันทร์สองล่าเกิดความแตกว่าไม่ได้ป่วยขึ้นมาจริงๆเนี่ย โรงพยาบาลตำรวจก็ตามกรมราชทัณฑ์ก็ตามคงต้องบิ๊กคลีนนิ่งกันครั้งใหญ่เลยนะครับเผลอๆเนี่ยอาจจะมีคนซวยติดคุกแทนทักษิณอีกต่างหากนะครับ